ครับสวัสดีครับบอมรถบ้านวันนี้มาอยู่กันที่ MITSUBISHI Triton ปี สองพันสิบสาม คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีทุกอย่างครับ จัดไปเลยครับผ่อนเดือนละ สามพันแปดร้อย ไปเลยครับ หก ปี สามพันแปดร้อย เครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีทุกอย่างออกรถศูนย์บาท กับบอมรถบ้านครับ สีสวยรอบคัน สีจะเป็นออกสีอ่าสีเทาเทาเข้มๆเทาเข้มๆนี่เทาแลมโบดูยางยางยางเรานึกมาดูยางครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมของศูนย์เลย ยางครับดูยางดูเลขปียางปีสองพันยี่สิบสี่ยางใหม่ๆปีสองพันยี่สิบสี่นี่ได้ยางใหม่ไปเลย ปีสองพันยี่สิบสี่ เราได้กระจกกระจกไฟฟ้ามาดูภายในกันครับมาดูภายใน นี่เราจะได้กระจกไฟฟ้า รีโมทรีโมท รีโมทก็จะเป็นประมาณนี้สามารถปลดล็อกปลดล็อกได้ ปรับไฟฟ้าได้ นี่แล้วมีมีแอร์แบ็กมีแอร์แบ็กด้วยครับมีแอร์แบ็ก มีแอร์แบ็ก มีแอร์แบ็กดูเบาะเบาะเบาะของเราเบาะสวยเบาะไม่ขาด เป็นเบาะผ้าครับ เบาะผ้าเวลาแดดประเทศไทยร้อนๆเนี่ย มันจะไม่ร้อนเราสามารถนั่งได้เลยไม่เหมือนเบาะหนังเบาะหนังถ้าเราไปนั่งมันจะร้อน เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ฟังนะครับ นี่ นี่เสียงเครื่องก็ประมาณนี้ไม่สองแสนสอง แอร์เย็นเจี๊ยบครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ นี่แอร์เย็นเจี๊ยบเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่อง พาไปชมห้องเครื่องกันนะครับเดี๋ยวมาพาเข้ามาชมห้องเครื่อง นี่ห้องเครื่องประมาณนี้ เสียงประมาณนี้ห้องเครื่อง รถเดินทางไกลได้สบายเราเช็คแล้วเราลองทดสอบทดลองมาหมดแล้ว นี่หน้าเดิมๆเครื่องเดิมๆไม่มี remap ดูไอเช็คไอดูนะครับ เช็คไอดูไม่มีควันไม่มีไอนะครับ นี่เครื่องดีเดินทางไกลได้สบายปีสองพันสิบสาม เครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ ได้ปีใหม่ มาดูมาดูฝั่งนี้สีสวย สีสวยรอบคัน ยางปียี่สิบสี่ยางปีใหม่ๆปียี่สิบสี่ดอกลึกๆแน่นอนเพราะว่าปีใหม่ปียี่สิบสี่ ภาษีดูภาษี ภาษีสองห้าหกแปดจัดไปเลยครับภาษีใช้ยาวๆใช้ยาวๆไปเลยต่อถึงปีหน้า นี่ต่อถึงปีหน้าเลยกระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าปรับขึ้นลงได้สองทิศทาง มาดูมาดูมาดูเม็ก ดูว่ามันเดิมไหม แกะให้ดูนี่ นี่ครับเม็ก เม็ดอักอยู่ครบนะครับอยู่ครบได้เดิมได้เดิมอันนี้ได้เดิม เบาะข้างหลังข้างหลังข้างหลังดูข้างหลังนี้เบาะก็จะมานี้เป็นหนัง สี จะได้สีเทาเข้ม สีสวยๆยางปีใหม่สองพันยี่สิบสี่ รอยก็มีตามอายุการใช้งาน ตามมีรอยนิดนึงไม่เป็นไรแต่ว่าสีสวยรอบคัน ถ้าให้เก็บให้เราเก็บให้ได้ แม็กมีแม็ก liner เปิดปิดได้ ดี ไอ ดี ไฟท้ายสวยไม่มีแตก ประมาณนี้ยางปียี่สิบสี่ มาดูมาดูฝั่งนี้มาดูข้างใน แกะให้ดูเลยนี่กล้าแกะโชว์ให้ดูเลยนี่ เม็ดสวยเดิมโรงงานเม็ดสวย เม็ดสวยเม็ดสวยเม็ดอักสวยเดิมเดิมรถเดิมเดิมไม่มี remap รถเครื่องเดิมเดิมจัดเลยไปครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ฟรีทุกอย่างผ่อนเดือนละ สามพันแปดร้อย โอเคครับสวัสดีครับ นี่ นี่ไม่มีควันไม่มีควัน นี่รถเดิมๆไม่มี remap สีสวย ดูเม็ดสีดูเม็ดสีเม็ดสีประมาณนี้ครับ รอยก็มีแบบว่ารอยอะไรละรอยเล็บแมวปกติครับปกติรถใช้งาน